ตอนแรกก็ยังไม่รู้จักอะค่ะ แต่ว่าพอได้ขึ้นมามีคนแนะนำอะค่ะมาก็รู้สึกโอเคค่ะ แล้วก็แบบสะอาดด้วยค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะมาใช้อยู่เรื่อยๆครับ เพราะว่าชอบรถรถใหม่ดีครับ
ก็บริการดีสะอาดแล้วก็รวดเร็วค่ะ
ทั้งกลับบ้านทั้งไปกรุงเทพก็ขึ้นรถของสายนี้เป็นประจำ
ประทับใจตรงการบริการรถโอเคเลยสะอาดแล้วก็ไม่ไม่เร็วจนเกินไปพอดีพอดี
รู้สึกว่ามันสะอาดดีครับ แล้วก็ สบายสบายกว่าเดิม
ให้คำแนะนำการนั่งแล้วก็การชาร์จแบตอะไรทุกอย่างครับประมาณนี้ครับก็บริการดีครับ
ก็ตอนนี้ก็บอกต่อพวกพวกเพื่อนฝูงที่ที่จะเดินทางไปอะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่ามา Nex Express ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเบาะที่นั่งห้องน้ำอะไรต่ออะไรเงี้ยโอเคก็โอเคเลยครับ